สวัสดีค่ะ วันนี้โกดังโรงเกลือบางบอนรีวิวกระสอบเสื้อแฟชั่นวัยทำงานนะคะ สีสันสดใสใหม่ทีเดียวกระสอบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเปิดให้แอ น่ะใหม่ทั้งกระสอบ จัดได้ว่าเป็นกระสอบหัวผ้านะคะ นานๆทีพี่มดจะมีกระสอบหัวผ้าเข้ามา กระสอบนี้เนี่ยแพ็ค 45 กิโลนะคะ จำนวนตัวประมาณ 300 ตัว แล้วก็ สีสันใหม่นะคะ เนื้อผ้าใหม่ คุณภาพใหม่ ไซส์ใหญ่ ใหญ่ในที่นี้คือใหญ่ประมาณ M ขึ้นไปนะคะ M ขึ้นไป ไม่ใช่ big size นะคะ เนี่ยคุณภาพ ใช้ได้ แฟชั่นกำลังอยู่ในเทรนด์ปัจจุบันนี้นะคะ
เขาบอก เขาบอก
เป็นอีกกระสอบหนึ่งที่แนะนำนะคะ
ช้าช้า ช้าช้าดีๆ
แล้วก็ ถือว่าไม่แพงนะคะ ถือว่าไม่แพง จำนวนตัว 300 ตัว พี่มดขายกระสอบละ 7,800 บาทนะคะ
เอาดีดี
สูงไหม ไม่สูงเมื่อเทียบกับ จำนวนตัวเนี่ยเท่าที่เขายกขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เธอไม่ต้องมาพูดนะ
ถ้าพี่มดคัดขึ้นราว จะอยู่ที่ ตัวละ 50-60 บาทนะคะ 50-60 บาท จำนวนตัวประมาณ สมมุติ 50-60 บาท อยู่ที่ 100 ตัวเนี่ย ต้นทุนตรงนั้นก็จะประมาณ 5-6,000 ไปแล้ว และอีก 200 ตัวที่เหลือค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละ ตัวละ 50 ตัวละ 35 ที่พี่มดขึ้นนะคะ อีก 100 ตัวตัว 35 ก็ 3,500 เนาะ ก็หมื่นกว่าไปแล้ว ถ้าเรามาคัด โอเคไหมคะ แล้วก็ยังมีอีก 100 ตัวที่พี่มดน่าจะว่า 100 ตัวข้างล่างเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ 35 ด้วยซ้ำไป ถ้าดูจากสายตานะคะ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยกระสอบเนี่ยถ้าพี่มดคัดขึ้นราวเนี่ย พี่มดจะ ได้ประมาณหมื่นกว่าบาทเลย นี่ขนาดพี่มดขายส่งนะ เพราะฉะนั้นขายปลีกเนี่ย ก็จะราคาสูงกว่านี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำเป็นกระสอบแนะนำนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาได้ 0838823918 หรือ Line tul2hand TUL เลข 2 HAND ที่แปลว่ามือนะคะ หรือแวะมาที่โกดังโรงเกลือบางบอนนะคะ ซอยเอกชัย 83/1 ถ้ามาเส้นพระราม 2 ก็ พระราม 2 ซอย 54 นะคะ ขึ้นยูเทิร์นหน้าเซ็นทรัลพระราม 2 นะคะ โอเคครับผม สำหรับกระสอบนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ YouTube tul2hand โรงเกลือบางบอนค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ พี่มดรีวิวเรื่อยๆนะคะ พนักงานก็มีกำลังใจเปิดกระสอบรีวิวเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่มดปล่อยคลิปไปอีกจนจบเลยนะคะ ติดตามดูจนจบเลยนะคะว่า กระสอบนี้เนี่ยสวยจริงๆเนี่ย แล้วก็แฟชั่นจริงๆนะคะ หัวผ้าจริงๆเนาะ การันตี เราจะไม่กล้าการันตีมากบางปกติจะไม่ค่อยกล้าการันตีกระสอบมากนะคะแต่กระสอบนี้เนี่ย confirm เลยนะคะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่มดสวัสดีค่ะ
ต้องแยก แยกราคาแยก แยก ราคา สั่งเขาสั่ง เขา รวมกัน แล้วก็มีโปรตรงนี้นะเขามี ลบ
โหรอสุดยังอ่ะ
ถามปณะดูปณะดูปณะ แล้วไง เป็นอย่างไร รับ
พอยังคะ
ดู
พอยังคะ
ยัง ผมจะคอยจนกว่าเขาจะจัดท่าดีๆนี่ เอาดีๆ ตั้งใจทำครับผม
โดนตบปาก ตบปากตัวเองเลย พอ พอแล้วคุณเคน